ถ้าเราจะสยบผื่นภูมิแพ้เนี่ยทำยังไงดี ผื่นแพ้ก็คือมันมีปื้น มีผื่นแดงเป็นวงเป็นปื้นเป็นแถบอะไรก็ได้ขึ้นที่ผิวหนังเราเนี่ยเต็มตัวไปหมดเลย ส่วนใหญ่นี่จะเป็นเหมือนเรื้อรังนะ แก้ไขมันยังไงดี ข้อแรกคืออย่าเกา หมอเข้าใจมันทรมานมาก หมอเคยเป็นตอนนั้นนะโหผลสุดท้ายก็เผลอเกาอยู่ดีอะแต่อย่าเกา เล็บนี่ตัดให้มันสั้นๆ ข้อที่สองก็คือเลี่ยงสิ่งที่แพ้ซะ รู้แล้วว่าแพ้อันนี้ก็เลี่ยงสิ่งที่แพ้ซะ แล้วก็อย่าไปเกามันนะ ตรงตำแหน่งที่แพ้นี่ประคบเย็น การประคบเย็นนี่ช่วยนะคะเพราะมันชา ชาแล้วลดการหลั่งฮิสตามีนตรงนั้น ตรงนี้มันคันเหลือเกิน เอาเจลเย็นประคบเลย แล้วก็แบบตอนนี้เราแพ้อยู่ก็อย่าใส่ชุดฟิตชุดรัดยิ่งไปทำให้กระตุ้นการแพ้ค่ะ ก็เลี่ยงให้จุดนั้น อย่าทำให้ผิวแห้งเกิน ไม่เคยทาครีมเลย อาบน้ำก็ร้อนจัดผิวแห้งมาก อันนี้คุณก็ต้องไม่อาบน้ำร้อนเกิน ส่วนเรื่องการกินเนี่ยให้งดเลยค่ะ ของหวาน น้ำตาล แป้งขัดขาว หรือพวกกลุ่ม high fructose corn syrup พวกนี้การศึกษาชัดเจนทำลายคอลลาเจน ไปบล็อกภูมิคุ้มกัน และที่เลี่ยงอีกหนึ่งคือไขมันทรานส์ อันนี้น่ากลัวมาก เป็นไขมันที่มาจากพวกครีมเทียม มาการีนต่างๆ เบเกอรี่ต่างๆ หรืออาหารที่ผัดทอดควันขโมง แล้วใช้น้ำมันที่แบบโอ้มันทั้งครัวเนี่ยค่ะ แล้วก็เน้นทานอาหารที่เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ซึ่งเรารู้แล้วภูมิคุ้มกันหลักๆ เริ่มต้นจากน้ำก่อนเลย น้ำต้อง flow ดี พาระบบภูมิคุ้มกันไหลเวียนไปตามเก็บกินเซลล์ต่างๆ ที่มันไม่ดีก็ต้องกินน้ำให้เพียงพอ ต่อด้วยโอเมก้าสามขาดไม่ได้เลยค่ะ มี อี พี เอ ดี เอช เอ อันนี้ช่วยทำให้ลดการอักเสบในร่างกายชัดเจน หาทานเป็น flaxseed chia seed วอลนัท งาขี้ม้อนน้ำมันปลาเลยก็ได้ ถ้าเกิดโอเมก้าสามจากพืชจะเป็นฟอร์ม เอ แอล เอ ก็ต้องเปลี่ยนมาเป็น อี พี เอ ดี เอช เอ อีก ถ้าโอเมก้าสามจากสัตว์ก็คือคุณกินปลาแซลมอนก็จะได้เป็นโอเมก้าสาม อี พี เอ ดี เอช เอ เลย